I'm gonna be your star.
This is our name, Lyra. ปกติเราจะมาแบบลุคที่แบบว่าสดใสน่ารักครั้งนี้ก็จะมีความโตขึ้นโดยเฉพาะน้องๆ
ใช่เลย เพราะว่าอันนี้เป็นแบรนด์มิลินทำให้ค่ะ แล้วก็มีพี่ปุ๊กจงกลนะคะ เป็นโค้ชค่ะ ในการ
styling
แต่ว่าเราเป็นดาวก็คงจะเป็นแบบว่า glitter ที่มันดูเหมือนแบบดวงดาวบนกาแล็กซี่อะไรอย่างนี้ หรือว่าอีกชุดหนึ่งก็เห็นชัดเลยว่าเป็นแบบดาวเต็มไปหมดเลย
จริงๆ ทางแบรนด์มิลินเขามีมาให้เลือกประมาณ สอง แบบแบบว่าทั้งเซตของทุกคน สอง แบบ แล้วก็ให้เลือกว่าชอบชุดไหนมากกว่ากัน แล้วก็สามารถเปลี่ยนที่เหลือได้ที่อยากแก้ชุดนี้หนูก็เลยขอเปลี่ยนเป็นแขนกุด ตอนแรกก็เป็นเสื้อมีแขนค่ะ เปลี่ยนเป็นแขนกุด เปลี่ยนเป็นเอวลอย ขอเข็มขัด แล้วก็ขอเป็นกางเกง แล้วก็ขอบูทยาว คือหนูขอเปลี่ยนทุกอย่างเลย เพราะว่าหนูชอบใส่บูทยาวด้วยจะได้ดูแบบว่าสูงๆขายาวนิดนึงค่ะ
ของนิวก็จะมีความแบบว่าตอนแรกไม่ได้แบบเป็นแบบไขว้กันค่ะจะเป็นแบบว่าติดคอไปเลย แต่ว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่ามันจะมีความตันๆนิดนึงก็เลยบอกพี่เขาว่าขอแบบเป็นไขว้ได้ไหมแล้วก็มีความแบบว่าโชว์ไหล่นิดนึงเพราะว่านานๆทีจะได้โชว์ก็เลยว่า ก็เลยหมายถึงว่าในเพลงนี้ค่ะ character นี้ใช่จริงๆตอนแรกจะมีซิปตรงนี้ด้วยแต่ว่าเหมือนเขาบอกว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หนูก็เลยเห็นด้วยเหมือนกันว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็เลยปรับเป็นแบบเรียบๆไปเลย
จริงๆแล้วเนี่ยหนูอะเป็นคนที่เหมือนแบบว่า ยังไงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแค่บอกว่าเราไม่มั่นใจในส่วนตรงไหนเขาก็จะแบบแนะนำให้ว่าเอ้ยงั้นเอาอันนี้เข้าไปเพิ่มไหมตรงนู้นตรงนี้หนูก็พอดูแล้วเออมันก็โอเคก็ได้ได้ได้ก็เลยกลายมาเป็นชุดนี้
พูดตามตรงว่าของหนูไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยค่ะ ก็คืออ่าถ้าถ้าเป็นแบบชุด glitter นี่ก็คือแบบว่าไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย แต่ว่าอีกชุดหนึ่งเหมือนตอนแรกเขาจะให้มาเป็นคอเต่าค่ะ แล้วก็เป็นเหมือนเป็นเดรสที่แบบไม่ไม่ได้เป็นเอวลอยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบเออก็ก็กลัวตันไปเพราะว่าคอสั้นแล้วก็เออเอว เอวไม่มีด้วยอะไรเงี้ยก็เลยขอขอเปลี่ยนเป็นเป็นอย่างนี้แทน จะได้ดูแบบดูเต้นง่ายสบายมากขึ้นและดูเซ็กซี่
แอบแซบ
ชุดนี้หนูตอนแรกเหมือนหนูได้เป็นรองเท้าบูทสั้นแบบเหมือนของพี่ฟอนต์ค่ะ แต่ว่าหนูมีความรู้สึกว่าด้วยความที่มันเป็นกระกระโปรงสั้นแล้วก็กางเกงดำสั้นอีกเลยแบบว่าก็กลัวจะโป๊ไปก็เลยอ่ะขอเป็นบูทยาวแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของหนูก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเหมือนกันค่ะความจริงมีสองชุด ชุดนี้เป็นชุดอีกชุดหนึ่งส่วนอีกชุดหนึ่งน่ะมันจะเหมือนชุดแรกอะค่ะที่ใน เอ็ม วี ชุดแรกคล้ายๆกันก็เลยรู้สึกว่าอ่าไหนๆก็เปลี่ยนแล้วก็เลยเปลี่ยนมาอันนี้เลยถุงมือของหนูความจริงอันเนี้ยต้องเป็นของ
เป็นของ
แต่
ว่านิวจิกมาค่ะ
เปลี่ยนมา แล้วก็ส่วนรองเท้าอันนี้เขาก็เลือกให้เพราะว่าถ้าสมมติเป็นข้อสั้นก็จะโชว์เนื้อหนังมากเกินไปหน่อยเพราะทุกวันนี้ก็หนาวแล้ว
หันหลังมา
อะไร
กลัวเซ็กซี่เกินไปหรือว่าอะไรยังไง
เฮ้ยหนูยี่สิบสามแล้วนะ
ของปันก็ character ในวงก็จะเป็นเท่ๆหน่อยค่ะ ก็จะมีความกางเกง ก็จะมีสองชุดใช่ไหมคะชุดแรกก็กางเกงก็จะใหญ่ๆหน่อยเป็นกางเกง boy ๆอะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วก็เสื้อก็ตอนแรกจะเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นแบบว่าเสื้อข้างในแล้วก็มีเสื้อคลุมแต่พอเป็นเสื้อคลุม แล้วมันไม่ค่อยเข้ากับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ เป็นทางพี่ปุ๊กช่วยกันดูว่าเออเป็นอย่างนี้ก็เท่ดีนะ เป็นสีเขียวด้วย แล้วก็เพื่อให้เข้ากับเพื่อนนะคะรองเท้าหนูก็จะไม่มีส้นอยู่คนเดียวเลย ใช่ค่ะในชุดนี้แต่ว่าอีกชุดหนึ่งตอนแรกหนูเป็นกางเกง
คือกางเกงตัวนี้ค่ะ
กางเกงตัวนี้
ที่หนูขโมยมา
ใช่แล้วก็เป็นเป็นเสื้อเป็นปาดไหล่ค่ะ แต่ว่าพอก็ยังเป็นปาดไหล่อยู่เพียงแต่ว่าเพราะถ้าปาดไหล่เราจะยกแขนไม่ได้ใช่ไหมคะเราจะเต้นไม่ถนัดแล้วแบบว่าตอนแรกหนูก็ไม่รู้หนูแค่แบบว่าชุดนี้อยาก boy ๆได้ แต่ว่าชุดนั้นหนูก็อยากแบบแอบแซบ <laughs> ก็เลยเออปาดไหล่หนูก็ชอบอะไรอย่างนี้ แต่ว่าพอวันที่ไป fitting แล้วหนูเห็นว่าเขาทำเป็นแบบเป็นเกาะอก แล้วก็เป็นอันนี้หนูก็แบบเฮ้ยมันมีวิวัฒนาการนี้ด้วยที่แบบว่าทำให้ปาดไหล่ที่ดูถ้าอย่างเงี้ยหนูจะดูเป็นปาดไหล่แต่หนูยกแขนได้ปกติเลยอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว้าวมากกับการที่แบบว่าพี่ปุ๊กกับพี่พี่มิลินทำอย่างนี้ออกมาให้ค่ะก็เลยรู้สึกว่าชอบทั้งสองชุดเลยก็มีทั้งเท่ๆแล้วก็แอบแซ่บเท่ๆ
หนูชอบชุดของพี่ปัน
เอ้
เหมือน
ย
หนูหนูอยากลองเพราะว่าจริงๆแล้วหนูเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตัวตาเล็ก <laughs> ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้ใส่กางเกงแล้วหนูอะก็เลยอยากลองใส่กางเกงบ้างค่ะแบบกางเกงที่ไม่ได้รัดขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเอออยากแบบ
หวัง อ๋อ พี่ว่าถ้าเราใส่เราจะไม่มีพื้นที่ตรงนี้เลยเพราะว่าปันตัวยาวมาก
เฮ้ยหนูจะบอกว่าจริงๆแล้วหนูก็เป็นคนตัวยาวเหมือนกันหนูเพิ่งคุยกับพี่ปันเมื่อเช้า
จริงเหรอ
ใช่หนูก็เลยรู้สึกว่าหนูอะชอบแบบนี้อยากลองใส่ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราอย่างน้อยอะ อันนี้เราก็ส้นสูงแล้วถ้าเราใส่กางเกงก็น่าจะดูโอเคแหละเพราะว่าขาเราก็น่าจะยาวเพราะมีอันนี้ช่วยแล้ว
หรือทำฉลองสักงานไหมแบบว่าสมมติสมมติเอ็มวีเอ็มวีครบครบกี่เออ
สลับเปลี่ยนชุดกัน โอ้
หาเรื่องแล้วหาเรื่อง
ปันหนูปันใส่ชุดพี่ถ้าสลับกัน
โอ้
นะน้องปันเนาะ
ตายแล้ว
จะเป็นจะเป็นสามีออกสาวเลยนะ
เอ๊ะ
Just me and you, we create the new rules. แค่ฉันได้พบเธอ